อ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังถึงงานวันที่26สักนิดนึงนะครับพอดีผมจะต้อง แพลนงานนิดหน่อยนะครับ26นี้เนี่ย ตามที่เจ้าหน้าที่ได้นัดแนะผมเนี่ยนะครับ ว่าให้มาร่วมในการตรวจเพราะว่าผมเป็นผู้ที่ร้องตรวจสอบ จะได้ชัดเจนไปนะครับว่าผิดไม่ผิดไม่ผิดก็ดีใจด้วย แต่ถ้าผิด ก็ตัวใครตัวมันครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ นะครับ โดยเฉพาะไอ้พื้นที่ป่าแหว่งตรงเนี้ย ดูจากสายตานะอันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะ ไม่ต้องใช้ GPS ไม่ต้องใช้นู่นใช้นี่อะไรนี่นะฮะ นะครับไม่ต้องมาโชว์หรอกไอ้เสาปูนเขตปงเขตป่าอะไรเนี่ยไม่ต้อง นะเบื้องต้นเนี่ยดูจากสายตาจากประสบการณ์ ของผมนะไม่ประสบการณ์ของใครนะ เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งคู่ครับ นะครับ คนบางคนเนี่ยนะฮะผมบอกก่อนนะครับ คุณทำตัวแบบนี้เองนะครับคุณทำตัวแบบลักษณะของการที่จะ ชักศึกเข้าบ้านเองนะอันนี้ช่วยไม่ได้ เวลาคนอื่นเขาโดนมันก็ต้องมาตรฐานเดียวกัน ทุกท่านครับเวลาคนอื่นโดนเนี่ยก็ต้องมาตรฐานเดียวกัน พัชรมนโดนข้อหาสวมสิทธิ์ นะครับอาจจะมีผู้บ่าวคนหนึ่ง กูมาเกี่ยวเด้อกูมาเกี่ยวเด้อเนี่ยอาจจะโดนสวมสิทธิ์เหมือนกัน นะครับคุณคอยดูว่าความว่ามาตรฐานเดียวกันมันเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวขอตรวจเอกสารดูคลิปดูข้อเท็จจริง แต่เท่าที่เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งหน้าแหลมๆ อรุณสวัสดิ์ครับวันนี้เรามาดูอุ้ย สวนยางเราดีมากเลยนะครับน้ำท่วม สวัสดีคุณสาวตี สวัสดีครับ มีคนจะโดนสวมสิทธิ์นะครับมาตรา14กับ54นะครับเบื้องต้นก่อนนะ อาจจะมีคนโดนข้อหาเดียวกันครับเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมได้ยินข่าวว่าข้อเท็จจริงเดียวกันเลย นะครับ ผมได้ยินข่าวว่าข้อเท็จจริงเดียวกันเลยแต่ มีตุ๊กแกฮะมีตุ๊กแกกินปูนร้อนท้องครับพี่น้องครับ <coughs> ขึ้นมานั่งไลฟ์ ขึ้นมานั่งไลฟ์ครับมาแก้ตัวแถไปแถมา ปะโท จะแถไปไหน คลิปมันก็อยู่ทนโทษ นะฮะ คลิปมันก็อยู่ทนโทษ จะแถไปไหนว่าใครเป็นคนทำกินใครเป็นคนสวมสิทธิ์ นะครับในเมื่อลูกความผมโดนเหมือนกันก็ต้องโดนด้วยกัน ในเมื่อลูกความผมโดนมึงก็ต้องโดนด้วยกัน นะครับ ผมไม่สนใจแล้วครับเสร็จจากภารกิจ26จะมีภารกิจทวงผืนป่าเหมือนกันครับ จะมีภารกิจทวงผืนป่ามีคนสวมสิทธิ์นะครับ มีคนสวมสิทธิ์นะครับพื้นที่ตรงนั้นนะฮะ นะครับเป็นของยายคนหนึ่งนะครับเสร็จ